ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นหังกะบ่บ่าวมาเกาะมาตอมอีแม่น้องข้างอะฟันถึงบ่ยอมมาถึงไผมาตอมถึงบ่ฮือไกลไผบอกให้ยุคไทยบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกไปน้องแต่คนงามมาขอยกมือไว้ให้เบ้าเนื้อเบ้าตายบ่ได้ บ่ว่าเมืองกรุงบ่ว่าบ้านนอกเปล่ามาอัวมายอกตัว
ซ้ายนุ่มนะครับ ขวาแข็ง เบสแข็ง เบสนุ่ม แข็ง แข็งแล้วก็กวาดได้เหมือนเดิมนะฮะ ตรงไหนเข้ากับตู้ก็หมุนหาเอา ข้างบนนี่จะเป็นเนตเบสแบบแนวสายฮะ แนวเบสสายเบสกระเดื่องจิกๆ ลงล่างเนี่ยนุ่มๆ นะครับ นุ่มๆ นี่ก็กวาดได้เหมือนเดิม นุ่มหาแข็ง นะครับ พอดีฝนตกนะ อาจจะมีเสียงรบกวน อันนี้บูท โอเค ยกบน บูท บูท คือนี้ยกนุ่มแข็งนั่นเองนะครับ อันนี้ยกบูทเพิ่มเนื้อเบสขึ้นสองเท่า พลังมันๆสะใจ นะครับ เบสมีแค่นี้แหละ มีไม่เยอะ ยกขึ้นแล้วก็ หมุนด้วย นะครับ ตรงไหนเข้ากับตู้ก็หมุนเอาตรงนั้น พอยกลงก็หมุนด้วยนะครับ ตรงไหนเข้ากับตู้ก็หมุนเอาตรงนั้น พูดง่ายๆอันนี้จะยกหรือไม่ยกนะครับ เวลายกใช้งานก็หมุนหาหน่อยนะครับ มันจะได้แมทกับตู้นะฮะ มีแค่นี้ครับ ไม่ยาก
บ่ว่าเมืองกรุง
อันนี้ยกกลาง
บ่ว่าบ้านนอกบ่าวมาอู้มายอกตัวน้องก็เขินน่าจะบอกอีแม่จะไปข้างเมินครัวได้เคินเกินละกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำ
sub low mid high
หุ่นบางผิวขาวรออายุถึงสาวก็น้อปีจ้า
อันนี้ high pass ตัดเบส ออกจากเสียงกลางนะครับ หมุนซ้ายเบสมานะครับ เบสกลางจะมา
ถามมาไวๆนะจ๊ะ
หมุนขวาเบสหาย
อีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สัวคือไผถ้าป้าป้อใจดีจะฮักจนวันตาย
ดอกนิ่งเลย
จะบ่หลายใจฮักไผฮักมันปะบ่ใจ
อ่ะโอเคเนาะ เล่นไม่ยากครับลองดู
ที่จุอย่าหาว่าดูอายเฮยแล้วคอตีเขาและจนข้างในเออไม่เพียจาน นี่ ละนะ น้อ ละนะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมส่งงานนะฮะ วันนี้ออกสองตัวนะครับผม